ดูโปรนะครับผมดูโปรน้อยเรา นะฮะอันนี้
หมันไส้เริ่มหมันไส้เริ่มหมันไส้พีเนี่ย
อ่า นะนะเห็นไหมเห็นไหมเริ่มมันไส้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้ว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 
โอ้โหเอาพีอีสองมาตกปลาสวายเนี่ยนะ
อ่าเป็นไงเป็นไงทุกคน
โอ้โห
<laughs> เป็นไงเป็นไงเริ่มแล้วเริ่มออกฤทธิ์เริ่มเริ่มออกลูกโมโหแล้วนะทุกคนนะโมโหกับปลาสวายไม่ยอมขึ้นละ
ไหนตักปลา
แล้วสวิงอ่ะ
ปลาก็ยังไม่ได้กินเลย ไหน
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
ปลาตัวนี้เถอะ สวิงไม่ได้เอามาจ้ะ ท่านไม่
โอ้ย
วันนี้ช่วยวันนี้ช่วยวันนี้ช่วยโอ้ย ทำเป็นเหนื่อย
ให้โปรนะครับผมเพื่อนทุกคน ผมได้โปรมาช่วยละ
โอ้โหปลา
ตัวที่สามนะครับผม ของเช้าวันนี้เลย สดสด ดูโปรครับทุกคน โอ้ ดูโปรนะครับ โปรมาจากประจันตคามนะครับผมเพื่อนทุกคนเนี่ยฮะ ตัวที่สามแล้วนะครับผม ผมเช็คอินรายงานสดๆอยู่นะตอนนี้ที่นี่ บ้านหาดยางนะครับผมเพื่อนทุกคน
ทองทองทางนู้นมันมีรอบนะ
ฮะ ไม่รู้แหละไม่มีไม่รู้ไม่รู้อย่าอัดมากเกินไปนะเว้ย
เบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์ สิบสาม
โอ้โห
อ่า แต่ชิ่งมันดิ พีอีสอง
นี่มันเท่าไหร่
ชิ่งเล็กนิดเดียวนะ
เหรอ
เออ ไม่มีชิ่งใหญ่ นี่ฮะเป็น การตกปลาสวายครั้งแรกของ น้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับผมผมอยู่กับโปรน้อยนะฮะ แอดมินกลุ่มเรานะครับผมเพื่อนทุกคน ผมตกปลาสวายด้วยลูกสลอดน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูขบวนการต่างๆผมหอบนะฮะตัวนี้ตัวที่สาม เดี๋ยวผมจะรวบรวมผลงานให้กับ
ทองทอง
เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม
ทองจะลดลงมาปะ
ดูนะฮะดูโปรน้อย นะครับ นะฮะ ดูโปรน้อยนะครับผม ผมให้เขาช่วยไม่ไหว
ทองจะลดลงมาไหมเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเดี๋ยวมันจะตันทางเขา ไม่ผมเลี้ยงเอา
ดูนะฮะ ดูครับทุกคน
พี อี สองจริงนะ
อ่าพี่พี่อีสองแต่มันโดนหลายตัวแล้วโดนโดนโดนคันนี้คันเดียวเลยตัวที่สามนะครับผมเพื่อนๆทุกคน นะฮะโดนคันเดียวจริงๆเลย ผมลงเบ็ดสี่คันนะ นะฮะโดนคันเดียวคันอื่นไม่กิน เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันกระบวนการต่างๆการวิธีการเกี่ยวลูกสลอดตกปลาสวายณแม่น้ำบางปะกงของเรานะครับผม นะฮะช่วงฤดูนี้มันค่อนข้างอ่า ต้นหนาวลมโยกๆลมเย็นๆแบบนี้ ใช้ลูกสลอดมันได้ผลจริงๆนะครับผมนี่ฮะ ผมเปลี่ยนมือให้โปรน้อยเขาจัดการแทน นะฮะ นี่
โอ้ได้ยินว่า พี อี สองกูเซ็งเลย
<laughs> พี่อีสองนะครับผมทุกคน้
โอ
อ่าแล้วเจอกับปลาปลาสวายแม่น้ำเรา นะฮะคิดดูแรงของเขาจะขนาดไหน นะครับผม ดูนะฮะ
กี่ตัวไปกี่ตัวทอง
ตัวเดียวชิ่งเดียว
เหรอ
นะครับผมชิ่งเดียวตะขอเบ็ดตัวเดียว
โอ้ถ้าบอกเบอร์สอง ใจหายแวบ ก็อยู่แค่นี้มันไม่ยอมขึ้นอ่ะ มันไม่ยอมเข้าตลิ่ง
อุ้ยแรงทุกตัวเลยนะ
เหรอ
อ่าตัวนู้นอ่าที่สองตัวผมเอาขึ้นมาก็แรงมากๆครับทุกคน อืม อ่าดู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 แต่เขาก็ติดสายหวานนะครับโปรน้อยเรายังไงก็ ไม่รอดนะครับผมนะผมเชื่อฝีมือเขาสุดยอด นี่นะฮะกับการอ่าเอาปลาขึ้นอะไรต่างๆถ้าหากต่างคนต่างปั๊ม ปลาก็พุ่งคนก็ปั๊มนะฮะตรงนั้นแหละคือไม่ได้ผลแน่นอนดูฮะ นะครับผม อ่า พี่ๆนักตกปลาเรานะฮะโปรน้อยเรานะฮะฝีมือเขา ความนุ่มนวล มึงออกไปกูให้มึงออก นะครับ
อันนี้อันนี้เบอร์สามแต่สายหน้า พี อี สอง
สายหน้านี่อะดิ
อืม
<laughs> อุ้ยทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจะอุ้มขึ้นมาให้ดูนะครับผมการใช้ลูกสลอดตกปลาสวายณแม่น้ำบางปะกงนะครับผมจากที่ผมเคยได้สัมผัสมาละนับครั้งไม่ถ้วนนะฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมลองตกปลาสวายดูนะครับผมกับการใช้ลูกสลอดน้ำ สุกๆตกปลาสวายเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดู ลูกกำลังใกล้จะสุกก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เขาจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆมะเดื่อเรานะฮะ ตัวข้างในของลูกสลอดก็เช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะหอบแล้วนะครับผมทุกคนเนี่ยฮะโปรน้อยเราหอบแล้ว อ่ะนะ
มันอีซ้ายด้วยเด็
อ่ะนะ
อีซ้ายด้วยไม่ใช่ขวา
<laughs> เอ้ยอีซ้ายแล้วเข้าขวากับผมนะฮะทุกคนดูเขาเข้าขวากับผมนะแต่เขาเข้าได้แต่ผมไปไม่เป็นเลยถ้าเกิดผมให้ผมเข้าซ้ายนะครับ
เอาละปล่อยฟองละ
อ่าเห็นนะอ่านี่ฮะ
ปล่อยฟองแล้วทอง
ปล่อยอากาศขึ้นมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายจากมุมสูงๆให้ดูนะครับผม